สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครูกุ๊กจะพาหมกไข่จักจั่นนะคะ อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บอีกแล้วค่ะ ไข่จักจั่นจะเก็บไว้ได้โดนนะคะก็จะเก็บไว้ในข้าวสารนะคะ ในเม็ดข้าวสารแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ได้กินหลายมื้อพร้อมค่ะ ได้ไข่จักจั่นแล้วค่ะ เอาไข่จักจั่นไปล้างน้ำค่ะ ไปล้างน้ำเนาะค่ะเนาะ ล้างน้ำ เทน้ำออกค่ะ เทน้ำออกแล้วแล้ว โรยเกลือค่ะ คลุกกับเกลือ เอาเกลือโรยลง คนค่ะ คน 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 แต่บ่นัวเด้อะ นี่ค่ะ มันจะนัวนำ เราเอาเกลือใส่นี่แหละค่ะ ได้ใบตองค่ะ ใบตอง ก็เอาใบตอง ใบตองหยังล่ะคะเนี่ย ใบจานค่ะ ใบจานค่ะ ใส่ลงไปค่ะ หมกค่ะ แล้วทีนี้เอาไปตั้งไฟอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หมกเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็เอามาย่างไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆพลิกกลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไข่จักจั่นก็ได้จะได้สวยๆ ย่างไฟอ่อนๆนะคะ ใบตองหอมแล้วเฮากับพอค่ะ ค่ะ ที่นี่ มากินไข่จักจั่นเนาะค่ะเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใดนี่ค่ะ ค่ะ เอาข้าวเหนียวมาใส่ค่ะ ข้าวเหนียวมานะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ ใส่ ค่ะ ข้าวเหนียวก่อนฮ้อนนี่ค่ะ อ้าย เกลือค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เนียงลงไปค่ะ เนียงลงไปเลย เนียงไข่จักจั่นเลยค่ะ สีสมาเหลืองงามแท้น้อ สะออนเด้ค่ะ บัดนั่น บายลงไปคักๆเลยค่ะ ของดีของแซ่บของอีสานบ้านเฮาหายากเด้ค่ะเพิ่นเนี่ยค่ะ ตกไปไข่ละห้าบาทพู้นเด้ค่ะ นี่ไข่ละห้าบาทพู้นเด้อค่ะเด้อ บ่ธรรมดาเด้ค่ะ ของอีสานเฮานี่ หายาก ต้องมีตามฤดูกาล <laughs> ข้าวเหนียว อืม ก็ดูค่ะ เป็นจั่งใดคะ มาเบิ่งค่ะ รสชาติ อืม หอม มัน หวานจ้วยเลยค่ะ หวานจ้วย ข้าวเหนียวห่อนำเด้อค่ะเด้อ นัวพร้อมค่ะ นัวเกลือ คลุกเข้าไปค่ะ แซ่บ แซ่บมากเลยค่ะ